โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ เจ็ด Dog C นะครับทุกคน ก็เซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟที่ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นแนวของ rare ก็นี่ครับโปรโมชั่นหลักก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนคือเป็นแนว ห้าสิบ ครับทุกคนนี่ฮะที่สำคัญคือใครตามผมมาในเซิร์ฟนี้นะครับผมมีของแจกก็คือนี่ครับ นี่ฮะตามมาก็คือรับของฟรีนะครับผมโปรโมชั่นเนี่ยแบบว่า ห้าสิบ ใหม่เลยนะครับผมจำนวน ห้าสิบ เซตก็เดี๋ยวดูกันนะถ้า ห้าสิบ เซตนี่ก็คืออุ้ยก็คือเหมือนแจกโปรพันเอาง่ายๆคือตามผมมารับโปรโมชั่นพันใหม่ฟรีเลยนะครับทุกคนตามนี้นะครับเพราะงั้นแล้วคือผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนะครับที่สำคัญคือตัวละครเช่าก็มีให้นะครับเซิร์ฟนี้ก็คือตัวละครที่ผมใช้อยู่นะฮะแล้วก็ตัวละครนี้นะครับทุกคนพร้อมกับนี่ฮะทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโปรโมชั่นอ่าอันนี้ของในกล่องนะครับที่ได้จากกล่องโปรโมชั่นนะครับก็จะมีระดับระดับ A จนถึงแบบว่า S S S ก็คือ สาม S นะครับโหดสุดเออเอาง่ายๆก็คือแบบว่ายังไงเดียพูดให้ถูกก็คือ ห้าสิบ เนี่ยจะได้แค่กล่องกล่องกับเซตห้าสิบ ก็คือเซต A ที่เหลือคือต้องไปเปิดสุ่มเอานะครับผมว่าจะได้ S ไหมหรือ S S ไหมหรือว่า S S S สาม S เนี่ยครับโอ้ S เยอะเหลือเกินไอสัตว์ S หน้าหยวบนะผมก็ Triple S เอาง่ายๆคือโหดสุดนะครับทุกคนประมาณนี้พอแล้วคือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้มาก็ไม่ได้มาธรรมดาเห็นไหมเดฟแอดเขาเดฟแอดเขาเพราะว่าอะไรวันนี้นะครับผมจะมาเกรียนคนคนหนึ่งสตรีมเมอร์คนนี้ก็ไม่เจอกันนานไม่เจอสักทีวันนี้แหละบอกเลยว่าได้เจอแล้วครับผมนั่นก็คือ ไอฟิกเด็กเฮียนะครับผมฟิกจากบางโพ มาผมจะมาล่ามันนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับน่าจะเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหนึ่งถ้าดูไม่ผิดนะครับ
โอ้ยชิว what the fuck ชิวเลย
เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน
โอ้ ยฟิกเอ้ยชิวจริงๆว่ะน้อง
ตอนนี้มันกำลังมาโม้อวดอยู่ในเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันบอกแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมขอทำการจัดของแป๊บนึงแล้วกันนะครับก็กระเป๋าขอดูราคานะว่ามีกระเป๋าอะไรดีอยู่นี้ไหมนะฮะก็เท่ากันหมดนะครับโอเคกระเป๋าหนึ่งยูซีเดี๋ยวผมจะจัดของให้พร้อมเลยเพราะว่าถ้ามันอ่านชื่อผมเนี่ยเห็นเป็นมาริโอดัตอีเนี่ยมันจะแบบว่าเริ่มสงสัยละเพราะว่า <laughs> ปกติเวลากูเกณฑ์มาเนี่ยเอาชื่อนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวดูใจเซิร์ฟดิ หนึ่งหนึ่งเซิร์ฟไหน
เต็มครับหนึ่งเต็ม
หนึ่งเซิร์ฟหนึ่งเต็ม
กูไม่เอาละ
ไปสพีพี
ไปพีพีดีกว่า
เซฟโอ้โหสวยดิมาพีวีก็สวยเลยสิครับอืมก็นะครับถ้าใครชอบฟิกก็มาดูเพจมาได้ที่ฟิกสามของโพนะมาติดตามมากินมันได้นะก็ถ้าใคร เอฟ ซี มันผมกินมันมากเกินไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนมาสักหน่อยละกันหนึ่งนะ มาบอกเลยว่าเดี๋ยวผมขอลองวอร์มธรรมดาให้ทุกคนเล่นให้ทุกคนดูแนวเซิร์ฟสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่าถ้าโซโล่เนี่ยจะเป็นยังไง แป๊บนึงนะอ่าเซตที่ผมจะเล่นก็คือเป็น เอส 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 เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าไอฟิกมันก็เล่น เอส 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 เหมือนกันนะทุกคนไปนะฮะจะมาลองเล่นดูก่อนว่าถ้าเป็นของธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันจะสู้ยากสู้อะไรยังไงประมาณประมาณประมาณไหนบ้างนะครับทุกคน มันอยู่ไม่ใช่โซน forty มันก็อยู่โซนลุกออกไวใช่ปะทางนั้นนะครับลองมาดูนะครับทุกคนน่าใช่
นะ
ไม่
บอกเลยว่าผมไม่ได้วอร์มนะผมขอยิงมาเลยตายรอบหนึ่งปุ๊บผมจบมาเลยครับ รู้สึกว่าแอดบอกว่าให้ของเกียร์ผมไว้ชิ้นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูของก่อนนะเช็คของก่อน จะได้แบบว่าเอาให้ถูกเออเช็คของก่อนนะครับ โอเค ผมเปิดบทอ่าผมปิดบทหายตัวแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยเปิดเปิดเสียงไมค์ฟิกมันมันแพร่มมันแพร่มว่าอะไรบ้างทุกคนมันเปิดไมค์อยู่นะฮะ
โดนกูโดนทีละกันโดดเข้า safe zone
ไหนวะทุกคนอ่าของเกียร์
ตาย ลูกกะหรี่
อ่า อาร์ พี จี แรงพ่อมึงเด้อพ่อมึงด้อง
เจอแล้วผีแต่นะ
เพิ่มเพิ่ม
เหี้ยอะไรอ่ะยิวไอ้ยิวไอ้ยิวไอ้
ไอ้เหี้ยมันรู้ว่ะมันรู้ว่ะทุกคน
ยิวมาเลยเว้ย
ถ้ามันรู้ขนาดเงี้ยคือมันมันก็ไม่ได้แล้วว่ะ ถ้ามันรู้ขนาดนี้ก็ไม่ได้แล้วว่ะทุกคนถ้ามันรู้อย่างเงี้ยก็ก็คือต้องต้องต้องจัดแล้วว่ะทุกคนไอ้เหี้ยมันรู้ว่ะทุกคน
จ้าเหมือนไอ้ฟิกหน้าหมู
ไปนะ
พี่ยิวพี่ของไอ้ยิวยิวยิวของของมาดียิว
แม่มึงอะหน้า
ไอ้เหี้ยมันรู้เป็นผมว่ะทุกคนอุตส่าห์ปลอมมาแล้วนะ
ไม่มีเล่น
กูออกก่อนเดี๋ยวกูออกก่อนเดี๋ยวกูออกก่อน
ออนไลน์เหี้ย
ขอทางออนไลน์
ไม่ไม่ต้องชม
ดีไก่ออนไลน์
<laughs> ไปแล้วกู
พ่อมึงอะออนไลน์แม่มึง
พูดมากเหรอไอ้สัตว์
แล้วมึงคุยอะไร
เอ้ยนี่ปากมันปากนี่ด่าคนดูทุกคนไม่ได้
ออนไลน์
ผมไม่ยอมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองเล่นแบบฝีมือสดนะทุกคนลองฝีมือสดสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้
เดี๋ยวขอเอาเอาเอาที่เจ็บก่อนเอาที่เก็บก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องธรรมดาหมดนะครับทุกคนเพราะว่าผมจะอย่างที่บอกไปว่าลองของแนวเซิร์ฟให้ดูครับว่าเป็นประมาณไหนนะฮะ แต่ผมอาจจะสู้ฟิกไม่ได้หรอกครับมัน macro ครับไม่อ้างดีกว่าก็แต่ผมสู้ให้เต็มที่นะครับเพราะหลังๆมาที่ผมไม่ได้ไม่ได้หนึ่งกับมันเลยนะครับ มันต้องลองก่อนทุกคนจริงป่ะมาขอได้เปิดหมดแล้วกันนะครับจะได้หาตัวมันเจอนะครับโอ้โหกูไม่ต้องเล่นอ่ะกูว่า ขอโทษนะขอโทษนะผมว่าคลิปนี้ผมผมว่าผมข้ามมันก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาเล่นปกตินะครับเพราะก่อนที่มันจะเป็น stream หนีเพราะว่าเนี่ย <laughs> มันโดนคนในเซิร์ฟลุมแป๊บเดียวแตกเลยเฮีย <laughs> ดูดูดูมันร้องนะ
โอ้
สายมันมี
โอ้ มึงดูมันดิไอ้เหี้ยสี่ห้าตัวดักกูแม่ง
<laughs> แค่คนในเซิร์ฟลุม
หน้าหลังหน้าหลังเลยเว้ย
แค่คนในเซิร์ฟลุมแบบนี้มันก็ไม่ไหวทุกคนเพราะว่าผมเกลียดมันดีกว่านะครับ
น่าเบื่อน้อยเหี้ย
บาบา
เว้ย
บา
สัตว์
บา บาทุกคนดูดิแค่นี้มันก็หัวร้อนแล้วทุกคนเพราะแล้วคือกูจะเอาให้แม่งร้อนหนักๆเลยทุกคนนะครับ
ผมจะตายแล้วใจเย็น
ดูนะดูนะ
ทำไมช่วยคิดว่าผมจะตายแล้วช่วยคิด
ไม่เจอกันนานเอาให้ร้อนบอกเลยว่าเอาให้ร้อนนะครับ
ชีวิตว่าผมจะตายแล้วไม่เป็นไรผมยังไงก็เห็นนะรู้ว่าผมจะตาย
เดี๋ยวผมดึงมันเข้ามานี่ดีกว่า
คุยแอคไอ้เหี้ยลุมกู
แล้ว อ่ะ
เฮ้ยแอกเงี้ยลุงกู
ไอ้ฟิกโง่
บิ๊กดาก็
ไอ้เหี้ย
โง่เป็นชู้กูรู้
แม่ไม่ชื่อว่ากูโหเหี้ยมึงพูดแรงโพดไอ้น้อง
รู้ได้เด็กโง่
มามาปิดเล่ผมปิดเล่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 ปิดตายปิดตาย
ไม่รู้อะที่รู้ๆแม่มันก็เป็นชู้กับกูอะ
เรื่องนู้นเรื่องนู้น โอ้ปากตอแหลเด็ก
ให้มันลงยากหน่อยครับ
เออ ก่อนบล็อกไม่ก่อนด่าแล้วสะใจแล้วบล็อกไม่ดีกว่า
บาสใจแล้วไว้ดีกว่าว่ะ
เอ้
เดี๋ยวรับรับที่หน่อย
ย
เด็กนี่มันเอาเรื่อง
ดิฟิกกู
เอ
นะครับทุกคน
เอาตัวไก่มาช่วย
้ย
มาทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาของไก่มาช่วยด้วยอ่ะ
มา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 เอาของกับกูมาโอ้ แอดมินแม่งก็เกินไอ้เหี้ยของเขาก็ไม่ให้
หนึ่งหนึ่ง กูอยู่ข้างบน
มามึงดูมึงดูนะมึงดูฟิกแตกนะมึงดูฟิกแตกนะทุกคน
หัวใส่สักทีแอดมิน เฮ้ย
ตายคู่ไอ้เหี้ย
เอ้ ย
ตายคู่อุ้ยผมลืมเปิดก๊อต
เอ้ยป้าจ้า กลัวแล้วกด
โอ้ลืมเปิดก๊อต
ขวาเออ
ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ เฮียทุกคนเฮียละผมลืมเปิดก๊อต
เอาเอาเฮ้ย
ตายคู่เลย
เกินไปเฮียไม่เลียวรักอ่ะ
พีจะแน่วะ โอ้ยิวเกินยิว
ไอ้ภูไอ้ ไอ้ยิวหน้าหมีเหี้ยเล่นโกเกิน
ยิว เกินยิวเกิน ยิวอยู่ไหนวะ
เกินไป
พี่ภูมิมาแล้วพี่ภูมิมาแล้ว
เฮีย อู้ลูกกะหรี่เฮียแม่ง เว้ยเล่นมาหมาเล่นลาวๆตื่นๆมึงฟังกูนะ
ตายก็โก้ตายก็โก้
ยิวยิวพี่ยิวมามาอาร์พีจีคืนพี่ยิว
มึงมึงฟังมึงมึง
พี่ภูมิเหลืออยู่วะ
พี่พี่
ยิวยิว
ยิวยิวยิวไอเอ็นเอาอันนี้คืน
ไอ้ไอ้ภูมิไม่ได้มา
ไอ้เหี้ยยิวไอ้หัวคุยไอ้สัตว์นรก
อาร์พีจีคืน ยิวไอเอ็นอาร์พีจีคืน
โอ้ยเหี้ย คนไหนอะไอสัตว์คนไหนอะ
ไอ้แจ๋วยิวไอเอ็นอยู่
ไป
อ๋อมันชื่อเอ
ไหน
ดี เอ ดี เอดี
มาอาร์พีจีคืน
เอดี ไอ้เหี้ยกูลืมเปิดก๊อตไอ้สัตว์
เฮ้ยกูไม่สนสถานกูหรอก
กูลืมเปิดก๊อตไอ้เหี้ยเอาเซฟไม่เอาเซฟไม่เอาเอาที่พอ
แม่ เกมนะ ฝั่ง
ไอ้เหี้ยเอาเอาของเอาของไปของไปของไปเอาของไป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 เอาของไปเอาของไปเอาของไป
สถานกูล่างนะ
อยู่คนไหนวะไอเดียวรักอยู่ไหนวะ
แต่ถ้าจำไม่ผิดวันนี้ไอ้ภูมิก็มาไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้ภูไอ้ภูบ้า
ไม่รู้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย ดีน้องมันใจดีครับลืมเก็บขู่กูก็ว่าแล้วกูลืมอะไร
ไอ้เหี้ย ตายหาตายหูมาได้
ตายหาตายหกตายหาตายหกว่ะ
เอาดึงมาใหม่เนี่ย
ไอ้ฟิกฟิกขอของออนไลน์
เดี๋ยวไอ้ฟิกไอ้ฟิกออกเซิร์ฟไอ้ฟิกออกเซิร์ฟแล้วทุกคนโอ้โหแม่งเอ้ยเสียเวลาหาของครับไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้มอง
ขอของออนไลน์ฟิก
อุ้ยคืออะไร
โอ้แกมันยิงกูอ่ะกูนี่ได้โง่จ้า
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูตลกว่ะทุกคนไม่ได้ตลกบัตรกูตลกตัวเองไอ้สัตว์ผมก็ว่าอยู่เมื่อกี้ผมคิดแล้วคิดอีกกูลืมอะไรวะลืมเปิดก๊อตหมายัดแม่ไอ้สัตว์เม็ดเดียวล่วงเลยเหี้ยไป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 
มึงนี่โง่เนาะไอ้สัตว์
มามา
โง่ไอ้เหี้ย
มามาตัวไหนต่อ
โง่ไอ้อยู่อุดรเนี่ย หาได้ทีดิ
safe zone เอาว่ะอุดรอยากโดนใส่โอ้โหได้ได้ตอนนี้กูบอกเลยว่ากูกูใส่ก๊อตมาละไอ้ยัดแม่
แม่ เว้ยแม่งกูเพิ่งเคยเห็นคนโง่ขนาดนี้มาก่อนคือไอ้ยูโง่ มันยังไม่โง่ไงแต่ไอ้ภูมิมันก็โง่นิดๆอะ
เฮ้ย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 มันถามมัน
ตรงเลย กูแม่งพี่ทั้งน้องไอ้เหี้ย
โง่ทั้งพี่ทั้งน้องใครน้องกันวะเฮ้ยฮัลโหลไอ้สัตว์
โง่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 ไอ้เหี้ยโง่จริงๆไอ้เหี้ย
มามาทุกคน
กูนับถือใจมึงเลยนะแบบโคตรพระเจ้าโง่เลยอะไอ้เหี้ย
เอ้ยมามามึงด่ากูเยอะละมึงต้องเจอว่ะฮัลโหลไอสัตว์อย่างดีมีคนคณะพีจีให้กูไอสัตว์เออมีคนแบบอืมเย็ดแม่ หมาเย็ดแม่โง่แต่ก็โง่จริงไง <laughs> ไม่ใช่บันกูในเฮียคุยลืมเฮียไม่ลืมลืมเปิดก๊อตเจ็ดแม่มามา เปิดก๊อตแป๊บนึงเอสเทเจอกัน พอแล้วเจอกันไอเฮียด่ากูไอพุงไปเยอะใช่ปะกูใช้ชื่อมันมึงจะมาด่าอย่างงี้ไม่อ้าว อันนั้นก็ยังอยู่หนึ่งหนึ่งกับผมไว้ทุกคน ผมจะยังไม่ทำอะไรมาดีกว่าเพราะว่า รอเด็กเซิร์ฟมาก่อน
อื่นยิงกูกูคงไม่ให้อ่ะ เสียศักดิ์ศรีว่ะ
เออใช่ นี่นี่ดูดูดู
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
เอ้ยรอแม่งตามมาเทพศูนย์นี้ละกัน
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ใจก็ตามมาไอ้ยูไอ้โง่ ไอ้สะถุน เอาตรงๆนะเอาตรงๆนะไอ้ที่ยูมันโคตรโง่เลยใครวะ ไม่น่าจะใช่มันมั้ง
มันน่าใช่มันบ้าง
โง่จริงๆไอ้เหี้ยยูยิงเห็นไหมตอนมันยิงผมทีแรกอ่ะมันตายระเบิดตัวมันตายขีปนาวุธตัวเองมันไม่ปิดก๊อต
แล้วตายอีกแล้วตายก็ก็
ตายแม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยยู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 หน่อยดิไม่มีของมันตายตรงไหนขอของ
เว้ยทำไมกูไม่เห็นชื่อมันวะ
ผมดึงมาเอาของก่อนผมดึงมาเอาของก่อน
หิวโซเลย
โอ้น่าเบื่อไอ้เหี้ย
ผมดึงผมดึงคนที่มาเอาของคนคนที่เก็บของให้ผมถือว่าเป็นค่าตอบแทนหน่อยแล้วกันครับ
ตอนนี้หิวโซเลย
ไอ้เหี้ยอยู่ไอ้ควาย
ไอ้
ตายตายไปซะยิ่งดีอะมึงไอ้นรก เฮ้ยไอ้ยูแม่งไอ้ยูแม่งหลุดไอ้ยูแม่งหลุดกูไปเอาของมันก่อนขีปนาวุธกูเห็นมันตาย
เฮ้ย ไอ้ไม่หลุด อ่ะ เห็นมันตายแล้วเห็นกูตายแล้วกูตายแล้วเหรอ
เออ บอกเลยนะถ้ากูได้จับขีปนาวุธกูเป็นเทพ
กูเป็นเทพกีบนาวุธ
ใช่เหรอพี่
ใช่พูดถูก
สวยสวยสวย
ขู่นี่แค่ขู่นี่แค่ขู่นะครับ
เอามึงจะเก็บไปทำไมเอามาของมาแบ่งดี
ไม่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 
แล้วแต่กู
กราบกู
กูตายไม่ไม่ไม่กูตายแล้วกูดิดละกูดิดละยิงเลยยิงเลยกูดิดละ
น้อยกราบกูน้อยกราบกู ไม่กูไม่ยิงกู
เอาโอ้โหจะดึงมันหนีมาเท่าไหร่ครับ
มึงให้กูใส่เซ็ตดิเดี๋ยวกูตายทิ้งมา
ไม่เอามึงอย่ามาอยู่ใกล้กู
เออถ้ามึงจะตายมึงก็ตายตามกูไปไอ้สัตว์ถ้ามึงไม่ยิงกูเอาดิ
ไอ้ยังกูยังชอบเลยว่ะ
ไหน
ไปไปไกลไป
สัตว์ยิงแม่กูจะไม่ตายหาตายโหงทำไมอะ
ผมดึงมันไปขึ้นเรือ Going Merry ดีกว่านะครับใช่ป่ะเรือนี้
คิว เออเอาดิกูเป็นตัวถ่วงของทีมเลยดึงกูกูวิ่งหาคนอะ
ดึงกูวิ่งหาคนว่ะเอาว่ะ
เอาดิ ใจเป้าไอ้สัตว์เหี้ยดึงกูกูวิ่งหาคนจริงอะเอาดิ
นี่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 รถเมล์รถเมล์รถเมล์ รถเมล์รถนรกครับรถเมล์รถนรกครับเมล์นรกครับเมล์นรกมาไอสัตว์มา
แม่ รู้รู้น้อยไปละกูเป็นใคร
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนอืมเข้าอย่างแหละอ่ะอยู่เงี้ยแหละเอาเฮ้ยออกยังจะออกบางอีกดื้อทุกคนดื้ออะแถวบ้านเล็กดื้อนะครับแถวบ้านเล็กดื้อไอ้เหี้ยแถวบ้านเล็กดื้อ แถวบ้านเล็กดื้อครับ
น่าดึงไม่ติดไอ้โง่เออไอ้โง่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 
ดึงไม่ติด เอ้ยดึงไม่ติดว่ะทุกคนมันดึงไม่ติดอะครับ
ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ตลกไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
นี่นี่นี่จบปัญหา
ไอ้ โง่
จบปัญหาไอสัตว์
โง่โง่โง่ โง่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 
เราดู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 ด้าวนะ
โง่
เราดูว่ามันครับ
ไอ้เหี้ยอยู่ไอ้โง่ไอ้ควาย
ไอฟิกไอโง่
อ้าเออทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
ไอฟิกไอโง่
ฮ่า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 
ถือว่ากูไม่ติดละกันว่ะ
ใครโง่กว่าวะ
ถึงว่าไม่ติดแล้วกันไม่ติดแต่มาตายแล้ว
ทำไมอ่ะ เออทำไมไม่ติดทำไมอ่ะเอออะไรเปล่า
ไม่ติดแต่ ผมเอาเอาดูมาอีกครับดูมาอีกครับถือว่าจะไม่ติดแต่มันก็ตายครับเราดูมานะ
โง่ไอ้เหี้ยยูอะโง่ไอ้เหี้ย
ใช่อ่ะ
ควายดึงโง่ๆลาวๆแทนที่จะให้กูจัดของแล้วดึงกูมา
เอา
โง่มึงนี่โง่ดักดานเนาะยูเนาะเออตรงมึงโง่เอาตรงๆเลยกูไม่อยากพูดอ้อมค้อม
ดึงมือมาฆ่าไอ้เอ๋อ เดี๋ยวเราดูต่อ
มึงมันโง่นี่กูวิ่งอย่างเงี้ยมึงดึงกูดิเอาดิ
ดีดี
ดึงดิสัตว์ ดึงดิดึงดิเออดึงกูดิเหี้ยยูอีกควาย
เยี่ยมด่าเขาแรงเกิน
อ่ะแล้วคุยอ่ะมึงจะเอาด้วยคนไหมอ่ะสัตว์นรกเออยูไอ้โง่ไอ้ควาย
กูดึงโง่แต่กูฆ่ามึงได้แล้วกันคลิกไปเอ้ย
มึงโง่เนาะอืมมาดิไอ้เหี้ยมาดิมึงตายตามกูนะเอาดิเออยิงกูยิงกูกูยังไม่อยากให้มันยิงกูยิงดิ
ตายตามกูนะ
เฮ้
อ่าโดนดึงแล้วฮ่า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 
ย ไอ้เหี้ยยูไอ้โง่ โอ้ เว้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งดึงไม่ได้ต้องเล่นอย่างนี้แน่จริงมึงเปิดก้อนแรกกับกูเลยไหม
ตายดอตายไว้อะไรศพ
เปิดก่อนแรกกูเอาดิกูกูเปิดก่อนอยู่เนี่ยฮัลโหล
หน่อยเร็ว
ให้มันตายไปข้างนึงมึงเปิดเปิดก้อนแรกกับกูเลย ไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
เปิดก่อนยิงกับมันเนี่ย
แน่จริงเปิดก้อนแรกกับกูไอ้เหี้ยยูไอ้โง่
เดี๋ยวผมจะยิงเลยผมจะยิงไล่มันผมจะยิงไล่มันผมจะแกล้งมัน
สัตว์ได้แต่ดึงอ่ะกูถ้ากูเจอตัวตัวเดี๋ยวกูใส่แม่งเลย
ยิงยิงไล่มันเดี๋ยวผมจะยิงไล่มันนะครับทุกคน <laughs> ตัวตัวใส่อยากเจอเหมือนกันนะว่ะเฮ้ยฟิกเอ้ย
เหี้ยแม่แคนเหรอ
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก
ฟิกเอ้ย
ไอ้นี่ตัวตายตัวแทนน่ารักเขามากมึงก็ไปอยู่กับเขาใส่ควาย
นี่ผมผมจะแกล้งนะฟิกไปนะผมจะยิงไล่มัน แล้วเขาพาก็อยู่กับเสาเออ
เย็ดแม่
นี่นี่ผมจะแกล้งมันจะแกล้งมัน
กูรักกูรักแม่มึงกูก็
ยิงไล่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 
โอ้กูรักแม่มึงกูรักมึงเหมือนลูกเหมือนกัน
ยิงไล่ยิงไล่ยิงไล่ ยิงไล่ยิงไล่ครับยิงไล่มันเห็นความทรมานให้มันให้มันดิ้นรน
เอ้ไอ้เหี้ยนี่ไปเล่นไปเล่นไปเล่นคอมพนักงานมึงเห็นไหมได้ยินเสียงไหมตึงตึงตึง
ให้มันดิ้นรนให้มันดิ้นรน
มึงรู้เปล่า
ตึงอ่ะ
มึงรู้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ผมยิงไล่มัน
เฮ้ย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 เรื่องไอ้โง่
ผมยิงไล่มันผมยิงไล่มัน กูตั้งใจยิงไม่โดนไอ้โง่
มึงจะตีแตก
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเอ้าไอ้ยังผิดตัวผิดตัว
ตายตายตาย
เรียบร้อย
กูห้ามแต่หน้าดึงลูกไป
นั่นแม่มึงเหรอ
ทำบ้านแล้วยิงดักหน้าเดี๋ยวเรามายิงดักหน้าครับยิงดักหน้าครับเรียบร้อยครับ
ยิงแค่นั้นแหละ
นี่ฮะไม่ยิงกูกูไม่ได้ดึงด้วยกูไม่ดึงด้วย
เออตายโง่ เฮ้ยอ่าตายโอ้
เฮ้ย
เว้ย
ตายพี่ตาย
หมาเย็ดไปเอ้ย
ฟิกน้องไอโล
น่าเบื่อว่ะหงุดหงิดว่ะ
ผมพอแล้วผมขอให้มันแก้ก็ของให้มันดีกว่าทุกคนแก้ก็ของให้มันดีกว่านะทุกคนเอาของให้มันเอาของให้มันนะครับ ผมเป็นคนดีเพราะเห็นเงี้ยผมก็แบบมีศักดิ์ศรีพ่อผมก็สงสารเด็กเหมือนกันแหละเออคือแบบ ให้ของมันมั่งจะเป็นอะไรวะ
อะไรอ่ะ
จริงปะ
ตายได้ไงครับน้อง
มาทุกคนเอาของเอาของ
ไลฟ์ฟิก
เอาของให้ฟิกมันดีกว่าทุกคน
ตายได้ไงแม่มึง
อะไรครับเนี่ย
มาผมเอาของให้ฟิกดีกว่าของให้ฟิกดีกว่าของให้ฟิกฟิกฟิกเอาของไปฟิก ฟิกเอาของไปฟิกเอาของไปอ่ะผมทิ้งของให้มันนะครับ
กูขอว่าตัวหน่อยดิ
มึงรู้ไหมไอ้เหี้ยมันน่าเบื่อ
มันน่าเบื่อจ้ะ
เฮ้ย
จะเอากันทุกคน
แตกอะไร
กูทารุณกรรมเด็กไม่ได้เหรอ
แตก
กูจะแตกใส่
เอาของเอาของ
แตกแล้วเหรอ
แม่มึงอ่ะ ไม่ไม่
ฟิกอย่า
เฮ้ยฟิกมัน
ไม่ไม่
ร้องไห้ดิ
ฟิกมันแตกแล้วทุกคน
มึงจะร้องไห้นะจะร้องไห้ฟ้องแม่นะรู้ว่าแม่งเป็นชู้กูอ่ะอย่าบอกพ่อมึงนะ
ผมจะเอาของให้มันนะฮัลโหล
กูกูขอแตกใส่หน้าแม่มึงได้ปะ
ผมดึงมาของให้รู้ว่าผมแบบว่าทำดีมันทำทำดี
กูอยากเย็ดว่ะ
ไอ้ฟิกนั่นแม่มึงเหรอน่ารักดีว่ะ
ผมทำดีมันนะทุกคนนะครับ
เอา
มันแพงเหรอรักดีวะ
ตายเฉย
ดีกว่าโดนกูโดนขีปนาวุธละกัน
ตายเฉย
เอาควายตาย
ดีกว่ากูโดนขีปนาวุธละกัน ทำไมเรา
นี่นี่นี่ผมมีความใจดีเอาของให้มันโถไอ้เหี้ยกูก็
วันนี้กูมาว่าจะมาไม่ร้อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกูเหี้ย
กูก็เป็นคนดีนะ เออเดี๋ยวก็ของให้กันก็เป็นคนดีบ้างไม่เป็นไรวะฮัลโหล
เอาควายตายอ่ะน้องๆ
ควายพ่อเมื่อยเหี้ย
นะครับ เออเป็นคนดีอะไรวะ
หลอกชั่ว
ข้างหลัง
วีน
ไม่เก็บให้แล้วไม่เอา
เดี๋ยวการแจกของครับผม
เอาควายฟิกตายไม่
<laughs> ทุกคนดูดูหน้าเราดูหน้านะดูหน้าคิดไม่ทันดูเราดูเราดูหน้านะครับเราดูหน้านะครับเราดูหน้านะครับฮัลโหล
เฮ้ยสวยสวยสวยเอ้าเฮ้ยไม่ให้อ่ะ โอ้โหแล้วแต่นะถ้าเล่นแบบเนี้ย
ไปไหนวะทุกคนเข้า safe เหรอ
ไม่กูฮะ
ฟิกหัวร้อนฟิกหัวร้อน
มันเข้า safe ทุกคน
เอ้ยเอาไปยิงมั่งก็ได้แม่งขึ้นอยู่ในเฟซ
เก็บของไว้มาเก็บของไว้
เฮ้ยมันเกินไป
มาเก็บของไว้มาเก็บของไว้มาเก็บของไว้
ใจคือหลังไม่ต้องมาเพื่อน
เดี๋ยวกูตาม ให้หรอกไอ้เหี้ย
ปากอยากแซบไอเด็กพวกนี้นะครับอุตส่าห์ให้ของไป
ขอบใจนะคือแต่หลังไม่ต้องว่ะ
มาได้ละคุณมาทุกคนมาได้ละคุณนะครับ
โง่ไอ้เหี้ยยูมึงนี่โง่เนาะไอ้ควายไอ้สัตว์นรกยูอีกควาย
เดี๋ยวฟิกไม่ก็โดนอีก
ดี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 
มึงอะกันนรกด่าพี่ชายกว่าผ้าว่ะ
มึงไงแล้วมึงคุยอ่ะ
แล้วไปคุยมันนี่หนูกูไม่ได้โง่
ตัวตายตัวแทนเหรอไอ้สัตว์นรก
เออนี่หนูกูไม่ได้
เฮ้ยผมผมดึงคนที่ปากดีกันดีกว่า
ไอ้มันขึ้นเรือนะเรือยอชอะ
ไปนะดึงคนที่มันด่ามัน
โง่ไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่ได้
เดี๋ยว
นี่นี่
ตีเนี่ย
ย้อนแม่งนะหน้าตาเป็นงี้ไอ้ควาย
นี่ดึงดึงดึงคนที่มัน ดึงคนที่มันรุมมันมารุมมันฟิกมันรุมฟิกนี่นี่มายิงมันมายิงมันยิงมัน
ว่ากูเรียกทำไมอ่ะเอ้ยขอ
ก็มึงเอ๋อไง
นี่ยิงมัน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 เอามันเอามันเอามันเออสวยน้องสวยเอามันเอามัน
อ่าได้เล่นกูของแค่นี้กูขอ ขอ กูหน่อยนะ อยากเล่นเป็นเด็กดี
เอามัน
เนี่ยปากตอแหลมึงอะ
ไป
เฮ้ย เอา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 
เอาเฮ้ย
เว้ย โอ้เว้ยไอ้เหี้ย หมาสี่แม่งนี่เหี้ย
อันนี้ผมไม่ได้ฆ่านะครับ
เหี้ยยิวมึงบ้าเปล่าวะฮะ
ไอ้ว่าเบา
ควายฮะ
เอ้ยมันโดน
หมาเย็ดแม่ง
มัน มันโดนผมยิงไม่ร้อนเท่าดีด้วยแต่คนอื่นลุมยิงมันร้อนว่ะทุกคน
ชาทวด
เหลือลูกที่เซตเดียว
ที่ขอบคุณนะที่หลังไม่ต้องนะฟิกบอกขอบคุณนะที่หลังไม่ต้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้มาเดี๋ยวคน
ไอ้เหี้ยฟิกไอ้เหี้ยโดนดึง
ท้อว่ะเว้ย
เดี๋ยวคนนี้มา เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวคนนี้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 
ไอ้แม่เย็ดดึงอ่ะป้ามึงหลอกดูเอ็กกูเหลือเซตเดียวไม่โง่ เย็ดแม่ ไปเดี๋ยวพ่อไม่เหี้ย
นี่ไงตัวตายตัวแทนไอ้ควายเขาดึงมึงไปฆ่า
หัวร้อนแล้ว มึงดูมึงดูไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยดึงกูมึง
เอ๊ะไอ้ลูกซองลูก
เอาผมจะดึงให้เอาก้าวมาฆ่าฟิกนะครับแต่มันมาตายเฉยเลยครับ
เราสองคนเราต้องเป็นมิตรกันแล้วว่ะ
ขอทนายขอ ขอขอขอลูกซอง
เอาว่ะไปวิกกันแล้วว่ะเอ้
ไอ้เฟก
อาวุธ
ยเป็นเพื่อนกันเฉยเลยว่ะเมื่อกี้ด่าอยู่เลยเฮ้ย
เอากับกูจริงๆเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวกูวัดเลย
ไอ้เฟกไอ้เฟกมึงกับกู
มามาในบ้านแดงเลยสัตว์เอาตัวแทนมาเหรอไอ้เหี้ยยู
เออบัด บัดเดียวบัดเดียวมาบัดเดียวบัดดีบัดเดียวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับดีดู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 ผมว่ามันร้อนแล้วนะ
นี่
ไอ้แจง <laughs> ด่าแม่มันทุกคนแม่ฟิกมันชื่อแจงนะผมดูมาสักพักละรู้สึกว่าแม่มันน่าจะชื่อแจงนะครับก็อย่าไปด่าแม่มันเยอะครับสงสารมัน
เฮ้ยมึงเอาไอ้เหี้ยยูแม่งต่อยตัวกู
ต่อยต่อย
ไอ้เหี้ยยูมึงต่อยหาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษ
ต่อยตอดเลือดกู
เว้ยกูไปใกล้แจ้เมซอนเลย
กูพี่เอง
ไอ้เหี้ย
โอ้ หมาเย็ดแม่งเอ้ยน่าเบื่อไอ้เหี้ย
นี่ผมไม่ได้ฆ่าแล้วทุกคนผมแค่ต่อยมันนะครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เราสองคนต้องเป็นมิตรกันแล้วเพื่อน
แต่ก็บอกเลยว่ารอบแรกที่ผมพลาดถือว่าพลาดจริงก็คือลืมเปิดก๊อตไงก็ยังดีไอเด็กในเซิร์ฟคนนั้นมันน่ารักนะครับเอาของมาให้ผมแมนคือผมอาจจะไม่มีของเกียรก็ได้ก็พลาดเองด้วยแหละก็ หลัง <laughs> จากนี้คือบอกเลยกูไม่พลาดกูไม่ลืมเปิดก๊อตแล้วไอสัตว์มา มายังไงฟิกเอ้ย
เพื่อนเอาของนะดิเพื่อน
ไอต่อดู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 จริงจังว่ะจริงจังว่ะเขาจริงจังว่ะเขามาเขามาจริงจังนะเดี๋ยวผมเอาเอาจด
เฮ้ยเพื่อน ขอเอฟเต็มมือเพื่อน เพื่อน
แอบมาทำกันไปว่ากูดึงให้มึงมาลุมยิงมันไอ้ไอ้ห่ายืนเองไอ้เหี้ยเอ้ยแจกของวะแจกของวะแจกของวะวันนี้มีน้ำใจวะทุกคนดูดาวดิ
โอพีมาแบ่ง พี่มาเพื่อน
ไอ้ยมันร้อนจริงกันทุกคนดูดิมันร้อนจริงนะเนี่ยอันนี้คือแบบร้อนจ๋าเลยเนี่ย ดูครับดูครับ โอเคอันนี้ของที่ผมให้มันไปนะครับเอาไปแจกในเซิร์ฟว่ะเอาว่ะคนดีว่ะเอาว่ะอยู่ดีก็เป็นคนดีครับคือว่ะ
ปิ๊กน้องรักอยู่ไหนอะ
นี่ผมปล่อยแบบว่าให้คิดว่าผมไม่อยู่แล้วนะครับแล้วผมจะแบบว่าปิดท้ายมันแบบยิงไงแหละปิดท้ายมันนะครับ
อยู่ในใจศาสตร์ลุก
นี่ผมมาแกล้ง
ใจแม่มึงอะ
แม่มึงไม่ใช่แม่กู
อ้าว
แตกงง
แต่
โอ้ยเหี้ยฟิกมึงนี่โง่ขอโทษเพื่อนมึงแค่สองกูกูลืม
ไอ้เหี้ยควายกูว่าควายของไอ้ปิ๊กควายอย่างเดียว
เฮีย พังแล้วมั้งคีย์บอร์ดพังแล้วมั้ง
เฮ้ยเพื่อนฟิกขอโทษทีเพื่อน
โอ้ทุกคนดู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 ครับออกปั๊บเดียวตายเลยอ่ะผมว่าจะปล่อยมันเล่นสักพักหนึ่งปิดท้ายแล้วก็ยิงให้มันแบบปิด
ใจพวกมึงทำด้วยอะไรวะ
stream หนีไปเลยมันเหลือเซตเดียวแล้วเหมือนของมันเหลือเซตเดียวแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ได้
สวยอะ
เหลือหลายเซตอยู่นี่เหลือหลายเซตอยู่นี่ทุกคนฮัลโหล เราเราจะแกล้งทิ้งของมันอีกไหมทุกคนแกล้งทิ้งของมันไหม
เจ็บพวกมึงทำด้วยอะไรวะ
ไม่อะเล่นเหมือนกูเหมือนไก่เลย
นี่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  เล่นเหมือนไก่เลย
มึงเห็นกูเป็นตัวตลกเหรอวะ
ใช่แล้วฟิกใช่แล้วเอ้ยฟิกเอ้ยนี่นี่ อาร์ พี จี อาร์ พีจี
ได้ถ้ามึงเห็นกูเป็นตัวตลกเดี๋ยวกูจัดให้มึงแน่
เป็นนี่นะเว้ย
โอ้ยฟิกจัดของไปชั่วโมงเล่นไม่ถึงสองวิ
ต้องมันก็เป็นเลย
ตัดของชั่วโมงพ่อมึงอ่ะเพิ่งสี่ห้าวิเองไอ้เหี้ย
อีแจน
สี่ห้าวิ
หลอนเหรอดีดดูดเยอะน่าจะหลอนน่ะ
จัดสี่ห้าวิแตกสองวิพอ
อีแจน
สองวิแม่มึงอ่ะ
มันไม่เห็นทุกคน
แม่มึงอ่ะเอากูให้แตกแล้วกันในนรก
อีแจนลาดรู
ชาชั่วสันดาน
มันไม่เห็นทุกคน
เฮ้ยยิงหาแม่มึงไอ้เหี้ยเอ้ย
เราดึงมาอยู่มันนี่มันนี่มันไม่เห็น
ก็ยิงหาอีแจนไง
ใหญ่แจ๊
ยิงมายิงมายิงมา
ค
เอาสิพาวุธมาดีเฮ้ย
ไอ้มัน ก็กูทิ้งให้มึงไม่เอาฟิกเอ้ย
เฮ้ยตีตีเปล่าตีเปล่า รับตีรับตีรับตี
สังหารสังหารโหด อาร์ พี จี สังหารโหด
ตีดีรับตีดิ
อย่านะอย่านะถ้าทำแบบนั้นแล้วแต่นะ
ข้างหลัง
กูบิดเลยสันลุก เอ้ยโอ้ย ขอดี
<laughs> พอพอพอโดนพอแล้วครับพอละ
มามาหนึ่งมา
พอพอละพอละ
ขอ อาร์ พี จี ดี
ขอพีจีเนี่ยให้เวลาทุกคนให้แล้วเนี่ยให้ให้แล้วทุกคน
เอ้าเฮ้ย
ไอ้เจ้า มันหายไปไหนวะ
เฮ้ย อ่า
<laughs>
มึงแค่นี้เหรอมึงแค่นี้เหรอ
สุดแล้วเออ ขึ้นแต่งตัวคันอย่างในโฆษณาเลยวะ
โอเคครับสำหรับวันนี้กูไปแล้วกูเบื่อ
กูไปแล้วเหมือนกันทุกคนเลยก็สำหรับวันนี้นะครับกูขอจากวันนี้นะครับก็ให้ไปสองรอบไม่เอาสักรอบเลยว่าทุกคนดูดิเออให้แล้วไม่เอาผู้ใหญ่ให้ของแล้วไม่เอาคือนิสัยไม่ดีอะฟิกคือแบบไม่ได้นะทุกคนก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าใครอยากดูไอฟิก stream นะครับก็เพจ ไอฟิกสาวบางโพนะครับผมไออะไรนะพี่ฟิกสาวบางโพนะครับผมก็นี่ฮะตามนี้เลยนะครับผมถ้าผมแก้มันแรงไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีกูมึนไอ้เหี้ยไปแล้วทุกคนเจอคลิปหน้าขอบคุณที่ดูจบครับก็ นานๆเจอกันทีฟิกเอ้ยเดือนหนึ่งก็เจอกันครั้งหนึ่งนะครับก็ใส่ซะหน่อยจริงๆไอสัตว์เก็บกดมาเยอะไอ้เหี้ยมาไปแล้วเจอคลิปหน้าทุกคนขอบคุณที่ดูจบครับบ๊ายบาย